จ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มื้อนี้จะพามากินแกงหน่อไม้สดใส่หมูจ้า พี่น้องจ๋า ใครที่ต้องใช้เสียงพากย์เด้อจ้าพี่น้องจ๋า พอดีมันมีเสียงแบบบ่พึงประสงค์ที่บ่สามารถเอาเข้าในคลิปได้เนาะ ต้องตัดออกจ้า ต้องแก้ไขสถานการณ์ คือใช้เสียงพากย์เด้อจ้า หน่อไม้สดพี่น้อง หน่อไม้ช่วงนี้มันหลายอะเนาะ เฮาเอามาแกง มาต้ม มาซุป มาหมก โอ้ย ได้เบิดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้บ่อึด หน่อไม้นี่ก็บ่ได้ซื้อเด้อจ้า พอดีเอามาจากหลังบ้าน มีอยู่สองหน่อจ้า แล้วอีกสองหน่อเบิ่งบ่ทันพี่น้อง ยาวขึ้นแบบ โอ้ย คือแบบจะเป็นไผ่แล้วแหม ถ้าว่าอยู่ตรงกลางอะเนาะ มันหาบ่เจอพี่น้อง แบบเอพยายามส่องแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เจอพี่น้อง พอแต่ไปเบิ่ง อ้าว จะเป็นไผ่แล้ว หน่อบักใหญ่แหม เลยบ่ได้กิน ไม้สดเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เอกินบ่อยมาก ส่วนมากเอจะแกงมากกว่าหน่อไม้อะ ไอ้ต้มบ่เท่าใดพี่น้อง เอมักเอามาแกงมากกว่า แบบกินแต่แบบหน่อไม้พี่น้องช่วงนี้ แบบใส่หมูหลายเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งหมูจะหลายกว่าหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า แบบเอแกงหน่อไม้ซื่อๆบ่ได้พี่น้อง คันบ่ใส่หมูก็ต้องใส่ดักแด้เด้อจ้าพี่น้อง ดักแด้มีอยู่ในตู้เย็น เออ เอก็ลืมเอาใส่คือกัน เอน่าจะใส่ดักแด้นำเนาะ แต่ว่าหมูนี่ก็เต็มแล้ว ถ้าใส่ดักแด้อีกพี่น้องเอ้ย หาต่อนหน่อไม้บ่เจอดอกเอว่านี่ นี่จะแกงแบบมีน้ำเด้อจ้า ทุกทีเอแกงนี่จะแบบเหนียวๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่เอแกงเหนียวๆน่ะก็คือว่าเอใส่ข้าวเบี้ยลงไปพี่น้อง ตำข้าวเบี้ยลงไป แต่ว่าอันนี้เอบ่ได้ตำข้าวเบี้ยเด้อจ้า เอใส่แต่ข้าวคั่ว คันเอใส่ข้าวเบี้ยมันก็สิเหนียวตุ้ยๆ น้ำก็สิบ่ค่อยมีเนาะ น้ำเอก็สิเฮ็ดให้น้ำมันแห้งๆจ้า แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนจ้า ใส่แค่ข้าวคั่ว ความเหนียวของข้าวคั่วมันก็สิบ่หลายส่ำข้าวเบี้ยจ้า แต่มันจะหอม นี่ก็สิใส่แค่ผักอีตู่เด้อจ้า พอดีผักชะอมบ่มีจ้า บ่ได้ไปตลาดเนาะ บ่ได้ซื้อชะอมจ้า แต่ผักอีตู่มีอยู่ในตู้เย็นพอดีกำหนึ่ง ก็เลยใส่แค่ผักอีตู่จ้า ความหอมจะมาจากผักอีตู่เท่านั้น ที่จริงแกงหน่อไม้อะจะขาดแบบชะอมบ่ได้เดะเนาะ คือผักขาบ้านเฮาอะจ้าพี่น้องจ๋า แบบชะอมผักขาแล้วก็ไอ้ผักอีตู่เนี่ยคือขาดบ่ได้ในการแกงหน่อไม้ แต่นี่ขาดไปกลิ่นบ่มีเลยจ้า กินเป็นข้าวเจ้าเพราะหยัง บ่อยากข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ๋า กินแต่ข้าวเหนียวมาหลายเทื่อแล้ว จะเป็นลูกอีสานก็จริง แต่บ่ค่อยถนัดข้าวเหนียว ถ้าข้าวเหนียวคิดอยากถึงจะกินเด้พี่น้อง แต่ว่ามัก มักข้าวเจ้าแหม เป็นคนที่แบบเน้นข้าวเจ้ามากกว่าข้าวเหนียว กินแบบว่าคำใหญ่ใหญ่เลยล่ะแซ่บพี่น้องเอ้ย ซดแบบคำใหญ่ใหญ่ เทิงหน่อไม้เทิงหมูอยู่ในช้อน โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเต็มปากเต็มคำจ้า อิ่มแล้วจ้า ท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า